สวัสดีค่ะ พบกับ ELEEDERz Channel นะคะ สวัสดีทุกคนที่มาดูคลิปนี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แป้งจะมา unbox และรีวิวเมาส์ปากกา XP Pen 01 V2 นั่นเองค่ะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ เมาส์ปากกาตัวนี้นะคะ ขนาดมันอยู่ที่ 10 คูณ 6.2 นิ้ว 10 คูณ 6.2 นิ้วมันคือตรงส่วนที่เราใช้วาดภาพนะคะ ส่วน body ทั้งหมดของมันอะมันแป้งวัดมามันอยู่ที่ประมาณ 14.5 คูณ 9 นิ้วเนี่ย มันก็คือใหญ่พอสมควรก็วางคู่กับโน้ตบุ๊กก็คือแบบขนาดพอๆกันนะคะ ตัวนี้ราคามันอยู่ที่ 2,590 บาทเนาะ ก็สามารถซื้อได้ทางเว็บไซต์ XP Pen Thailand หรือว่าซื้อที่ Shopee ก็ได้เขาก็มีขายของ XP Pen นะคะ ตอนแรกแป้งจะไปซื้อที่เว็บไซต์ของต่างประเทศด้วยเพราะว่าราคามันถูก แป้งไม่มั่นใจว่าเขาจะมีประกันให้หรือเปล่า แป้งก็โทรไปถามทาง XP Pen Thailand แล้วเขาบอกว่าถ้าซื้อของต่างประเทศอ่ะเขาจะไม่มีประกันให้นะ เรามา unbox กันเลยดีกว่าแล้วพูดถึงตอนช่วง unbox ก็คือตอนนั้นที่แป้งซื้อมามันเป็นช่วงหน้าฝน แล้วก็มันแอบเปียกนิดหน่อยก็กังวลว่าเอ้ยมันสิเปียกบ่ว่าน้องเท่าสิเปียกบ่อย่างเงี้ยพอเปิดมามันก็ไม่ได้กระทบถึงข้างในแต่ว่าในกล่องที่เขาห่อมา มันจะมีพื้นที่ว่างอยู่ มันทำให้แบบกล่องสินค้าของเราอ่ะมันอาจเกิดการกระทบได้ถ้าอาการขนส่งมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรอย่างนี้เนาะเขาก็ใส่กันกระแทกมาให้อยู่ไม่ค่อยกังวลใจเท่าไหร่ หลังจากเปิดมาก็คือกล่องสวยมากออกแบบดีมากฮารุฮารามากเลยนะคะ เป็นสีขาวๆเปิดกล่องสีฟ้าออกมานะคะ มันก็จะเป็นใบขอบคุณที่สั่งซื้อสินค้า แล้วก็มีคู่มือที่ไว้เชื่อมต่อกับ Android ด้วย และหลังจากนั้นสินค้าตัวแรกที่เราสั่งมาที่เราเห็นนะคะ มันก็คือตัวแท็บเล็ตนั่นเอง ก่อนหน้าที่แป้งจะซื้อแป้งก็ไปดูรีวิวใน YouTube อื่นๆก็ไม่รู้ว่าเขาเปิดก่อนหรือเปล่า มันเลยไม่มีถุงหุ้มให้แต่ของแป้งนี้มันมีถุงหุ้มให้นะคะ แล้วก็ต่อมานะคะก็จะเป็นแผ่นพลาสติกกันรอย ซึ่งแผ่นนี้นะคะก็เอามาใช้ได้จริงแปะได้จริงเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นส่วนของแท่นรองปากกานะคะ ก็แท่นรองปากกาตัวนี้เนาะเราสามารถเปิดข้างในมันได้ ก็เมื่อเปิดมันจะมีคำว่า Open ให้เราอยู่ แล้วก็มีลูกศรให้เราหมุนไปตาม เมื่อเราหมุนตามก็จะเป็น2ชิ้น แล้วก็ข้างในก็ให้เราสามารถนำไส้ดินสอไปใส่ได้ ต่อมานะคะจะเป็นตัวปากกาวาดภาพรุ่น P05 นั่นเองค่ะก็ body สวยนะคะคือตอนแรกที่แป้งจับก็ดูใหญ่ๆหน่อยเพราะว่ามันไม่เหมือนปากกาทั่วไปไงมันเป็นปากกาวาดรูปอะไรเงี้ยหลังจากใช้มาสักพักก็ไม่มีปัญหาอะไรจับแน่นน้องเบาไม่รู้สึกหนักอะไรเลยน้องเบามากแล้วก็วาดได้แบบชิวๆเลยนะคะในถุงนี้นะคะก็จะมีของเยอะแยะเลยชิ้นแรกนะคะก็จะเป็นสายเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ USB-C to USB นะคะก็สายนี้นะคะเอาไว้เชื่อมต่อระหว่างคอมพิวเตอร์กับแป้นวาดภาพหรือว่าจะเป็น ตัวโทรศัพท์กับแป้นวาดภาพนั่นเองค่ะต่อมานะคะก็จะเป็นหัวปากกาค่ะซึ่งบอกเลยว่าหัวปากกาสำรองที่เขามาให้เนี่ยถึง8หัวเลยเนาะนอกจากนั้นนะคะก็มีถุงมือรองวาดด้วยคือถุงมือนี้บอกเลยว่าดีมากที่นำมาที่จะแถมมาให้เพราะว่าบางคนแบบมือเหนียวเหงื่อออกง่ายอะไรอย่างเงี้ยเวลาวาดหรือว่าเวลาถู ขยับมือไปตามแป้นวาดอะไรเงี้ยมันก็จะมีเหนียวเหนียวบ้างอะไรเงี้ยสามารถช่วยได้ดีเลยนะคะก็ต่อไปก็จะเป็นหัวแปลง OTG แบบ USB to USB-C 1 หัวนะคะแล้วก็หัวแปลง OTG แบบ USB to Micro USB อีก 1 หัวค่ะก็ สำหรับหัวแปลงนี้ก็จะเอาไว้เชื่อมต่อเวลาแบบเราจะไปเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆแล้วมันหัวมันไม่ตรงก็สามารถใช้หัวนี้ช่วยได้เนาะส่วนอื่นๆก็จะเป็นคู่มือการใช้งานที่เอามาให้เราศึกษามาพูดถึงหลังจากที่แป้งใช้ตัวเมาส์ปากกามาได้สักพักเนาะต้องบอกก่อนว่าเมาส์ปากกาตัวนี้มันเป็นเมาส์ปากกาตัวแรกที่แป้งซื้อและเป็นครั้งแรกที่แป้งใช้ปากกาซึ่งมันไม่ได้มีการเปรียบเทียบกับเมาส์ปากกาตัวอื่นๆนะคะถ้าพูดไปแป้งก็อยากให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังอะไรอย่างนี้ ขนาดตัวแป้นวาดอ่ะมันใหญ่เว้ยมันสามารถวาดได้ทั่วหน้าจอเลยปุ่มคีย์ลัดอ่ะมีให้8ปุ่มเลยนะคะคือบางครั้งเราก็ขี้เกียจเอื้อมมือไปจับโน้ตบุ๊กอะไรเงี้ยแป้งก็มานั่งวาดแล้วก็วาดวาดเงี้ยเวลาจะ delete ก็กด delete ในนั่นเลย8ปุ่มนี่มันก็คือเยอะแล้วนะแล้วก็ตัวน้องเบาพกพาง่ายแต่ว่า อีกความกลัวหนึ่งก็คือเราไม่มีตัว protect น้องอ่ะก็คือเรายัดใส่กระเป๋าแป้งก็เลยคิดว่าอาจจะซื้อเป็นพวกกระเป๋าโน้ตบุ๊กอะไรเงี้ยเอาไว้ป้องกันน้องพอน้องกระแทกอะไรเงี้ยปกติก็พกไปแล้วก็แค่ใส่กระเป๋าไปอะไรเงี้ยก็แอบกังวลอยู่รุ่นนี้มันต่างจาก Deco 01 คือแป้งไปหาข้อมูลนะ Deco 01 มันไม่สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้แต่รุ่นนี้มันสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้ที่ไปดูรีวิวมาก็มีคนทำอยู่นะคะของแป้งก็ลองเสียบดูแต่ว่าไม่ได้ลองใช้จริงๆว่ามันใช้ยังไงเสียบตามความรู้สึกของตัวเองค่ะว่ามันใช่หรือเปล่าก็ยังไม่ได้ลองใช้นะคะที่เลือกเป็น Deco 01 V2 เนี่ยก็เพราะว่ามันเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นี่แหละแป้งก็เลยเลือกมา ราคามันก็น่าจะไม่ต่างกันมากนะ ตอนนี้แป้งไปดูในเว็บไซต์อะ Deco 01มันเหมือนจะไม่มีแล้วป่ะ แป้งจะไปหาข้อมูลมาเปรียบเทียบกันอะไรเงี้ย แต่ว่าแป้งหาไม่เจอ แล้วก็ระหว่างการใช้งานแป้งก็ไม่ได้พบปัญหาอะไรนะคะ ส่วนถุงมือช่วยได้ดีมากสำหรับคนมือเหนียว คนที่เหงื่อออกง่ายก็คือเวลาขยับก็คือลื่นปืดลื่นปืดเลยค่ะ แล้วก็ด้วยความที่หน้าจอมันใหญ่เนาะทำให้เราแบบขยับข้อมือได้เต็มที่อะไรเงี้ย บางครั้งเราก็เมื่อยมือเพราะว่าเราต้องแบบเฮ้ยกว่าจะไปเอื้อมมือไปดูไปกดปุ่มปิด กว่าจะเอื้อมมือไปตรงสร้างไฟล์ไปคำว่า new เงี้ย กว่าจะเอื้อมมือไปตรงปุ่ม start ขยับมือไปแบบไกลกว่าปกติ เพราะว่าปกติแป้งใช้เมาส์หนูคือแบบนึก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 เงี้ยมันก็ไปแล้วไง แต่อันนี้คือมันต้องขยับไปทั้งข้อมือเลย ก็เลยรู้สึกแอบเมื่อยนิดนึงเวลาวาดแท่นวางปากกา คือมันดีที่มีแท่นวางปากกาเว้ยแต่ว่าถ้ามันทำให้เรารู้สึกว่าเมาส์ปากกาเราจะไม่ตกอ่ะ มันจะดีกว่านี้เพราะว่าบางครั้งเราวางเรายังมีความแอบเสียวว่าน้องจะตกอ่ะถุงมือเนี้ยก็มันก็ไม่ได้แบบเขาก็ไม่ได้รู้ขนาดมือเราเนาะว่ามือเราเป็นยังไงแป้งซื้อมามันก็จะเหลือออกมานิดนึงไม่ได้พอดีมือเป๊ะ อันนี้ก็ไม่ซีเรียสนี่ก็แค่พูดพูดไปนะคะ เอาละค่ะ นี่นะคะก็เป็นการรีวิวแล้วก็unbox ตัวเมาส์ปากกา XP Pen 01 V2 นะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะว่าแป้งซื้อมาใช้ครั้งแรกและตัวนี้ก็เป็นตัวแรกด้วย เพื่อนๆที่ฟังก็หวังว่าจะเป็นตัวตัดสินใจในการเลือกซื้อเมาส์ปากกานะคะ คลิปนี้มีข้อผิดพลาดอะไรประการใดก็ต้องขออภัยและสำหรับใครที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แป้งถึง 1,001 ล้านร้อยล้านวิวเร็วๆนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แป้งสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อุนจุกะอีจุกะอุนจะอุนจะอุนจะเนาะ